ตอนนี้เราผมอยู่กันที่วังหลังนะฮะก็คือ
เท่าไหร่ก็ร่วมได้
เต้าถึงน้ำลำไยชุดละ50 บาท ได้ แหนมเห็ดอัมพวา ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Snow King นะครับเราจะบอกว่าตอนนี้ไอศครีมละลายเร็วมากนะฮะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โกวิทนนท์ EP นี้ผมจะพาทุกคนไปเดินเที่ยวกันที่ตลาดวังหลัง ที่ท่าวังหลังศิริราชกันนะครับ ตลาดวังหลังจะมีอะไรให้เราชิมและช็อปกันบ้าง เดี๋ยวพาทุกคนไปชมบรรยากาศพร้อมกันสำหรับวันนี้นะครับ ผมลงเรือกันที่ท่าเรือท่าช้าง นั่งเรือข้ามฟากมาที่ท่าวังหลัง มีค่าบริการอยู่ที่4บาท50 สตางค์ตลาดวังหลังจะมีบรรยากาศอย่างไร เดี๋ยวทุกคนไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยนะครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ท่าเรือวังหลังแล้วนะฮะเราอยู่กันที่วังหลังแล้วนะฮะทุกคนก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะฮะ อันนี้บรรยากาศนะครับของท่าวังหลังนะฮะทุกคนก็จะมีหลายร้านเลยนะฮะที่มาเปิดบริการนะครับ อันนี้เป็น น้ำส้มเซอร์ปี้นะ
ซอยนี้ก็ได้นะคะทางแยกนะคะเปลี่ยนเส้นทางเดินได้ค่ะ เปลี่ยนเส้นทางเดินได้นะคะ รับอะไร
บรรยากาศของตลาดวังหลังนะครับ
มีโปรโมชั่นนะคะปีกมันไก่ย่างปีกจานทอดโรยงาค่ะน้ำลำไยหอมอร่อยจ้า
อันนี้เรียกอะไรอะครับ
เต้าถึงน้ำลำไย
เต้าถึงน้ำลำไย ชุดละ50 บาทนะครับ
อร่อย
สวัสดีค่ะขอเชิญทุกท่าน ร่วมกันแบ่งปันน้ำใจ เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตและอาชีพของผู้พิการทางด้านสายตา เท่าไหร่ก็ร่วมได้นะคะ ขอบคุณค่ะโชคดีร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
สวัสดีครับขอเชิญร่วมแบ่งปันน้ำใจเพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ผู้พิการทางด้านสายตาเท่าไหร่ก็ร่วมได้ขอบคุณครับ สวัสดีครับขอเชิญร่วมแบ่งปันน้ำ
แต่ร้านนั้นนะที่หนูซื้อให้พี่กินอร่อย อันนี้ครับน้องปลาพามาซื้อยำปลาดุกฟูที่ตลาดวังหลังนะฮะ
สวัสดีครับขอเชิญร่วม
ชุดละ50 บาท
เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้แก่ผู้พิการทางด้านสายตาเท่าไหร่ก็ร่วมได้ขอบคุณ
นะครับ นี่ นี่ครับ โอเค ครับทุกคนมาอุดหนุนได้นะครับ อันนี้คนก็ยัง ก็เยอะแต่ว่าไม่แน่นเท่าไหร่ นะครับ ขนมอันนี้อะไรอะ
เท่าไหร่ก็ร่วมได้ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวย ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
มันมีร้านไหนเนี่ยที่ขายอะโวคาโดอ่ะ มีน้ำลำไยด้วยนะฮะ อันนี้เป็น บ้านเตาอบนะครับ ขนมเต็มไปหมดเลยนะฮะ ก็มาเลือกซื้อกันได้เลยครับ ตรงนี้ก็หอมนะ เป็น น่าจะเป็นเกลือหอมให้ ถุงละ20 3ถุง50นะครับ เออร้านนี้หอมนะ ร้านนี้หอมมากๆเลยนะครับ
ห้องน้ำห้องนอนรถยนต์ในป่าแต่ส้มจะหมดแล้วนะแต่รถยนต์จะหอมมากกลิ่นนี้
ส้มเอาไหน
ใช้ตัวนี้เลย
มันคือตะเกลือเหรอครับ
เกลือค่ะ เราทำเองค่ะ handmade
อ๋อ handmade นะครับ
อุตสาหกรรมพื้นบ้านน่ะ
เป็นเกลือหอมนะครับ
อ่า
ดับกลิ่นไล่แมลงไล่ยุงได้
ความหอมรสกลิ่นหอมในตู้เสื้อผ้าห้องน้ำห้องนอนรถยนต์ได้จ้ะ
3ถุง50ถุงละ20 บาท
ฝากติดตามเพจหน่อยนะจ๊ะ
เพจอะไรครับ
เพจก็มีจากเพจเกลือหอมราชนกรุ่งเลยจ้ะเอาเดี๋ยวพี่ให้นำบัตรไป
ได้เลย ขอบคุณครับ
แล้วก็สั่งออนไลน์ในของในเพจได้เลยนะจ๊ะ
ครับผม มาอุดหนุนได้นะครับ
ค่ะไม่อันตรายนะจ๊ะอย่าเผลอทานให้มันอันตรายจ้ะ
<laughs> อย่าเผลอทานนะ <laughs> อันนี้ เหมือนมาตลาด เหมือนมางานวัดเลยอ่ะ ของเยอะมาก ของกินเพียบเลย มีฝรั่งนะ
อันนี้เลือกได้ไหม
ฝรั่งนะครับ อันนี้ฝรั่งกิมจูนะ
กำลังจะเลือกไง
โลละ50 บาท
กำลังหาน้ำค่ะ
มีร้านเสื้อผ้าด้วยนะฮะ ก็มีร้านบ้าบิ่นนะฮะ
ไม่มันเยอะ
แล้วก็ร้านขนมหวานอยู่ข้างกัน กล่องเท่าไหร่ครับ บ้าบิ่นกล่อง35นะฮะ เอากล่องหนึ่งครับ เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนใช่ไหมฮะมะพร้าวน้ำหอม ครับ อันนี้ของทอดนะครับ
เปี๊ยะทอดนะคะ
แหนมเห็ดอัมพวา
จริงเหรอนี่ไม่ได้พูดเล่นใช่ไหม
คนแรกชอบกินใช่ไหม มันคือตลาด
เดินจริงเหรอ
นะครับโอ้โหนี่ผมจะบอกให้ว่า
มาเลยลึกบอกความหลัง
ตลาดวังหลังนะครับคือตลาดจริงๆเลยนะทุกคน ผมไม่ค่อยมาเดิน มาแต่มาหาหมอ ใช่ไหมสโนคิง อ๋อไม่เคยแต่เขาบอกอร่อย เอาไหม เขาบอกอร่อยนะเอามา
ถือไม่ได้
ไม่กินเหรอ
มันถือไม่ได้
มีน้ำมะนาวแช่เย็นด้วยนะ20 บาท
พี่นนท์จะกินไหมหนูไม่เอา
เอาปะ อยากกินอ่ะ
พี่นนท์จะเอาอะไร
นี่อยากกินอยากกิน เอาให้หน่อยอันนี้ตังค์อยู่นี่ เอาไอติมวาฟเฟิล15 บาท ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Snow King นะครับเรากินไอติมวาฟเฟิลนะ
กินแบบโคน แล้วก็ต้องกิน 137ค่ะ
139ตอนนี้เราสั่ง ไอศครีมวาฟเฟิลนะครับกับน้ำมะนาวแช่เย็นไปนะฮะก็ราคารวมแล้วเท่าไหร่ครับ35 บาทนะครับ มาแล้วนะฮะ
139ค่ะ
นี่
อันนี้อะไร ค่ะพี่เจยินดีต้อนรับค่ะ ค่ะกับหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ไป
พี่นนท์ต้องรีบกินอ่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่หน้าร้านอรไทยซีฟู้ดนะฮะโคน ของกินเยอะมากๆเลยตอนนี้ผมอยู่กันที่วังหลังนะฮะก็นะฮะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นอรไทยซูชิวังหลังเนาะ นี่ร้านนี้ฝั่งนี้ หนูอยากกินทาโกไหมถ้าหนูกินเอาทาโกก็ได้นะ โอเคไม่เอานะฮะแต่จะบอกว่าตอนนี้ไอศครีมละลายเร็วมากนะฮะ นี่ โอเคครับทุกคนถือว่าเป็นวันที่มาหาของกินแล้วกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกคน
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ครับผมแล้วกลับมาพบกันใหม่ EP หน้ากับโกวินนท์เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน วันนี้สวัสดีครับ